สวัสดีท่านผู้ชมที่รัก ตกตะลึงอย่างมาก น้ำโคลนที่ไหลออกมาราวกับแม่น้ำที่มีดินและหินจำนวนมหาศาล ได้สร้างฉากโลกที่ไหม้เกรียมในประเทศจีนของเช้าวันนี้ ไม่ใช่แค่เนินเขาเท่านั้น แต่ยังมีเนินอีกหลายแห่งถล่มลงมา ทำให้เนินเขาโดยรอบฉีกขาด ทำเอาหลายคนหวาดผวา ข้อมูลขั้นต้นยังได้รับการยืนยันจากรัฐบาลจังหวัดประมาณตีหนึ่งนาฬิกาของวันเดียวกันคนในท้องถิ่นได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น จากนั้นหินก็พังลงมา ตามบันทึกพื้นที่ ดินถล่มมีความกว้างถึง สอง เฮกตาร์ปริมาณโคลนที่เทมาก่อให้เกิดน้ำท่วม และโคลนที่ไหลเหมือนแม่น้ำลงตามไหล่เขา และนี่คือดินถล่มที่เลวร้ายที่สุด เท่าที่เคยมีมาในท้องที่ เสียงระเบิดดังขึ้นหกครั้ง และผมก็ตกใจมาก แต่ตื่นขึ้นมาพบว่าฉากนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า นายเหลียวกล่าว นายเหลียวกล่าวว่าตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีดินถล่มในพื้นที่นี้หลายครั้ง และแต่ละรอบมีขนาดใหญ่กว่าที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดินถล่มในเช้าวันนี้ทำให้หินและดิน ในพื้นที่จำนวนมากพังทลาย โชคดีที่รัฐบาลท้องถิ่นเร่งเครื่องย้ายผู้คนตั้งแต่ต้นฤดูฝน ดังนั้น แม่น้ำที่เต็มไปด้วยโคลนจึงทำให้หมู่บ้านและบ้านเรือนเสียหายเท่านั้น โดยไม่มีผู้คนได้รับความเสียหาย ขณะนี้รัฐบาลท้องถิ่นจัดถนนทุกสายไปยังพื้นที่ดินถล่ม ไม่ให้ใครเข้า ระดับอันตรายจะขยายใหญ่สุด โดยคำเตือนในพื้นที่ ดินถล่มยังคุกคามหมู่บ้านที่มีเกือบ แปดสิบ ครัวเรือน ซึ่งมีผู้คนเกือบ สามร้อย คน ประชาชนทั้งหมดถูกย้ายไปยังที่ปลอดภัยแล้ว เรายังได้รื้อบ้าน สิบห้า หลัง และนำพวกเขากลับไปยังพื้นที่มั่นคง เพื่อให้ชาวบ้านอาศัยอยู่ได้ หากไม่มีการย้ายที่อยู่ก่อนกำหนด จะมีกี่คนที่ได้รับผลกระทบจากการถูกฝังในหิน หลังจากการถล่มครั้งนี้ ผู้คนที่นี่ตื่นตัวอยู่เสมอ เพราะพื้นดินเป็นเหมือนถุงน้ำฝนที่ตกและใกล้จะมาถึงจะกระตุ้นให้เกิดดิสไลท์การถล่มของไหล่เขา โดยเฉพาะบนเนินเขาจะมีดินถล่มเกิดขึ้น กองกำลังกู้ภัยในขณะเดียวกันก็ส่งคนไปตรวจตราพื้นที่นี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนกลับไปที่หมู่บ้าน และเฝ้าติดตามสัญญาณของดินถล่ม เพื่อให้มีแผนในการทำสงครามทันที ในระหว่างวันสถานีอุตุนิยมวิทยาของจีนยังออกอากาศด้วยว่าฝนตกหนัก สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิเมตร จะยังคงเท ลงมายังจังหวัดกันซูและพื้นที่โดยรอบ ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น ตามที่ผู้เชี่ยวชาญน้ำท่วมโคลนเป็นภัยธรรมชาติที่อันตรายอย่างยิ่ง น้ำท่วมมักจะสร้างความประหลาดใจและพัดพาทุกอย่างไปพร้อมกัน น้ำท่วม โคลนยังถือเป็นภัยพิบัติของดินถล่ม ตามที่นักธรณีวิทยาระบุว่า มีสาเหตุหลายประการที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมจากโคลน โดยเจตนาเมื่อมีฝนตกหนักพร้อมกับพายุน้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมจากโคลน หินอาจจะเกิดขึ้นได้ น้ำท่วมฉับพลันและน้ำท่วมจากโคลนเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและรวดเร็วด้วยความเร็วสูงในหุบเขา แม่น้ำหุบเขาและเนินเขาซึ่งก่อให้เกิดกระแสชั่วคราวโดยปกติจะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง พร้อมกับ ครึ่งของกระแสน้ำเนื่องจากการอุดตัน แต่จะถูกล้างออกเนื่องจากความกดดันของมวลที่บรรทุกในแต่ละครั้งเกิดขึ้นเรื่อยๆ จึงสามารถเพิ่มเวลาได้อีกครั้ง เป็น แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง หลังจากการวิเคราะห์ตามข้อมูลผู้เชี่ยวชาญของภารกิจระบุว่าน้ำท่วมฉับพลันเมื่อเช้านี้เป็นน้ำท่วมฉับพลันที่ ปิดกั้นกระแสน้ำ เนื่องจากต้นไม้ลอยมาจากต้นน้ำ เพื่อสร้างเขื่อนชั่วคราวซึ่งกระแสน้ำจะ แคบลงตามธรรมชาติ จากนั้นความรุนแรงของฝนทำให้น้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำลายเขื่อนชั่วคราว ทำให้เกิดคลื่นน้ำท่วมที่ปลายน้ำ นอกเหนือจากปัจจัยทางธรรมชาติแล้ว กิจการทางเศรษฐกิจหลักของผู้คนในพื้นที่ภูเขา ยังนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมโคลน และหิน นั่นคือการสูญเสียป่าต้นน้ำ การหาประโยชน์จากแร่ตามอำเภอใจขาดการวางแผน การก่อสร้างชลประทานไฟฟ้า พลังน้ำ งานจราจร ขัดขวางและ จำกัดการไหลของระบบ นอกจากนี้ เนื่องจากประเพณีและเงื่อนไขการผลิตของพวกเขา ชนกลุ่มน้อยในประเทศจีนมักเลือกจะอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำริมแม่น้ำและลำธาร หรือบนเนินเขาสูง สถานที่เหล่านี้มักได้รับความเดือดร้อนมากขึ้นจากความถี่ของน้ำท่วมฉับพลันและแผ่นดินถล่ม ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อเกิดภัยพิบัติธรรมชาติในประเทศจีนและประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะถือเป็นปีที่เลวร้ายที่สุดหรือไม่ ถือเป็นคำถามใหญ่ แต่ความจริงก็คือปี สองพันยี่สิบ ไม่เลวร้ายเท่ากับปีที่ ดาวเคราะห์น้อยพุ่งเข้าสู่โลกฆ่าไดโนเสาร์ทั้งหมดเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน หลายคนต้องเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปีเดียวกัน หลายคนคิดว่าพวกเขาอาจไม่ได้เจอปีที่เลวร้ายอย่างปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตาม เมื่อมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เห็นได้ชัดว่าปี สองพันยี่สิบ ยังไม่ถึงเวลาที่มืดมนที่สุดของมนุษยชาติ ผู้เชี่ยวชาญชั่งน้ำหนักและตัดสินใจว่าคศห้าร้อยสามสิบหก เป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด มันเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่ง ไมเคิล แมคเคอร์มิก นักประวัติศาสตร์ในยุคกลางกล่าว ยุคมืด มีนิยามใหม่โดยสิ้นเชิง ประมาณต้นปีคริสตศักราช ห้าร้อยสามสิบหก หมอกลึกลับได้พัดไปทั่วยุโรปตะวันออกกลางและบางส่วนของเอเชียปกคลุมท้องฟ้าและบังดวงอาทิตย์ หมอกที่ปกคลุมอยู่เป็นเวลา สิบแปด เดือนและไม่มีใครสามารถบอดได้ทั้งกลางวันและกลางคืน นักวิชาการชาวกรีกเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในรอบปีดวงอาทิตย์ส่องแสง ซึ่งดูเหมือนมองไม่เห็นเช่นเดียวกับดวงจันทร์ และมันก็เหมือนกับดวงอาทิตย์ในช่วงที่เกิด ได้ศึกษาตัวอย่างแกนน้ำแข็งซึ่งทำหน้าที่เป็นโปรไฟล์สุภาพอุณหภูมิอากาศในอดีต จากธารน้ำแข็งในสวิตเซอร์แลนด์ พวกเขาพบว่าหมอกลึกลับนี้แท้จริงแล้วคือเมฆเถ้าจากการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่เมื่อต้นปีคศห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งเป็นลมแบบเดียวกับที่พัดฝุ่นจากยุโรปไปยังเอเชีย มีความเห็นเป็นเอกฉันท์ในวงกว้างว่ามีการปะทุครั้งใหญ่อีกหนึ่งหรือสองครั้งระหว่างคศห้าร้อยสี่สิบถึงคศห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่นักวิทยาศาสตร์ยัง